มันอยากได้สองตัวนี้ไม่ก็หมึก
พร้อม
คือชอบตากลมแบบเนี้ย
คำคำก่อน
อะไรอ่ะถ้าเป็นจริงๆเป็นตัวอะไรก็ได้ขอแค่เป็นตากลิ้งก็พอ
โอเคอ่ะ หนึ่งสอง ตาอะไร จริงเหรอ ไหน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องของโบตี้นะคะ วันนี้
ได้ยินเสียงไหมเหอะ ได้ยินแหละ ได้ยินแหละ
อ่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่จตุจักร ถ้าดูจากข้างหลังก็น่าจะรู้ว่ามาทำอะไร
ใช่ ใช่อ่ะวันนี้มาม่ามีงบให้โบตี้ไม่เกินสามร้อยห้าสิบบาท โบตี้สามารถหากล่องสุ่มอะไรก็ได้ที่ราคาไม่เกินสามร้อยห้าสิบบาท ไม่เกินงบนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหม
ได้แหละ
งั้นเราไปเริ่มหากันเลย ไม่ให้เกินสามร้อยห้าสิบนะ อะไรก็ได้
แล้วถ้ามันเหลือสามเหลือห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทมาเอาคืน โอเคนะ ตามนั้นไปเลย ไม่ให้เกินนี้ แต่ถ้าถ้าเกินมาเอาคืน
โอเค
ดูดิทุกคน เฮ้ยทำไมมันถูกจังวะ ได้ยัง เอาตัวไหน ตัวนี้เหรอ
ใช่
ไม่เกินสามร้อยห้าสิบ
เนี่ยสามร้อย
เฮ้ย ทำไม babythree มาสองร้อยห้าสิบบาทเองอะ
ว้า ว ไม่นะมันเวอร์หนึ่งไง
เอาเหรอว่าหนึ่งมันถูกลงเหรอ
เวอร์หนึ่งมันก็ถูกลงเพราะกระแสเริ่มตก
จริงเหรอ สามร้อยจะเอาน้องคนนี้ไปเปิดใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้าจะซื้อทำไง
มาตั้งไหนคะ
อาดมาเดี๋ยวมาโอนให้เขาได้ ถ้าฉะนั้นโบตี้ก็ต้องไปหาเจ้าของร้านก่อน อันนี้โบตี้อยู่ร้านนี้ อ่ะไปหาเจ้าของร้านอยู่ไหนเดินไปหา
นี่ไงต้องโทรเบอร์เขาไหมอ่ะ
อ่ะเผื่อพี่เขาอยู่ข้างในไปดูอยู่ข้างในเปล่า พี่อยู่ข้างในหรือเปล่า ไม่มีใครอยู่ข้างในเลย แล้วเราจะไปซื้อกับใครทีเนี้ย งั้นลองไปถามข้างนอกปะไปหาร้านที่มีคนอยู่ปะ แล้วลองเดินไปดูตรงนู้นซิเผื่อ มีคนอยู่ นู่นตรงนู้นก็มีนะเผื่อเราได้ไปตรงนู้น
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ก็ตรงนี้เขาไม่มีใครอยู่นี่นะ
มันต่างกันยังไง
อ๋อของพี่ใช่ไหมคะ นี่ไงพี่เขาอยู่นี่อันไหนอันไหนอันไหน อันนี้สามร้อยห้าสิบอ้าว อ้าว ทำไมอันนี้สามร้อยทำไมอันนั้นสามร้อยห้าสิบคะ อ๋อ อ่ะ เอาไหนคะลูก เกินงบเปล่า เกินงบเปล่ามาตั้งงบให้สามร้อยห้าสิบบาท
ใช่อันนี้สามร้อยสามร้อย
อันนี้เท่าไหร่ งั้นห้าสิบมามาเอาคืนนะ อ่ะเลือกเลย มันคือสุ่มทุกอันเลยใช่ไหมคะ
เอาไหน ดูด้านไหน
หนูจ้ำจี้เลยแล้วหนูเลือกเลย จ้ำจี้ยังอ่ะ
ไม่ต้องจำ
ไม่ต้องจ้ำเหรอ
ที่เลยเหรอ
อ่ะ
ดีเลย
ป้าที่นี่กล่องสุ่มถูกมากดูไปที่สองร้อยห้าสิบบาท
อืม
อันนี้สามร้อยตัวที่ท็อปพี่โทษรีวิวเมื่อวาน
ที่หลังที่หลังเวลาเรามาซื้อไม่ต้องซื้อ
อ่ะ
เท่าไหร่นะตัวเท่าไหร่นะ
ที่สะพานเหล็กแหละ
สามร้อยมาบอกว่าคอนเทนต์
ใครเป็นคนถามราคาใครเป็นคนถามราคา
ฮะใครเป็นคน ป้าไม่ถามเขาเขียนไว้
อ๋อแล้วทำไมบูตี้ไม่ต่อเขาอ่ะสองเก้าเก้าได้ไหม
เท่าไหร่คะ อ่ะไปแล้วก็
บาทนี้
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาเปิดกันว่าโบตี้จะได้ตัวไหนนะคะ แต่ก่อนอื่นมามาต้องไปจ่ายตังก่อน เดินไปตรงนู้นแล้ว ไปหาพี่เขาเร็ว เดินไปเลย
เฮ้ย
อ่ะ
เท่าไหร่นะครับสาม
นี่ ไหนมีอะไรอีกไหมคะ
ของน่ารักมากเลยอ่ะ
ของน่ารักไหมเดี๋ยวเดินไปดูซิว่ามีอะไรบ้าง ไหนรีวิว อะไรคะ
นี่กิฟต์ซาริโอใช่ไหม
ไม่น่ารัก
งบงบไม่เกินสามร้อยสองร้อยเก้าสิบก็มี
โอ้ยเดี๋ยว งั้นคอนเทนต์ครั้งหน้าเรามาซื้อที่นี่กันเถอะนี่เดี๋ยวเราไป survey ดูข้างในกันไหมคะว่าเขามีอะไรอีกบ้างแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าถ้าเราจะซื้อมาทำคอนเทนต์เราจะได้มาดูที่นี่กัน
อ่ะไป
ไปเข้าไปดูกัน สวรรค์ของหนูชัดๆมีอะไรมีอะไรที่ครั้งหน้าอยากจะได้ทำคอนเทนต์อีกคือไหน มีอะไรบ้าง
ถ้ามันจะดูคอนเทนต์ข้างหน้ามันต้องรู้งบด้วยนี่
อ๋อมันจะต้องดูงบที่หม่าม้าทำให้ใช่ปะถ้าเกิดว่าคลิปนี้ทำออกมาดีรอบหน้าหม่าม้าจะเพิ่ม budget คอนเทนต์ให้ ห้าร้อยห้าสิบบาทอ่า โอเคปะ
ค่ะ
คอนเทนต์หน้ามาให้ห้าร้อยแต่ว่าหนูจะต้องทำ energy คลิปนี้ออกมาให้มันดีก่อนตกลงไหม ฮะลองไปดูสิ
อะไรนะ
อุ้ยทำไมอันนี้คืออะไรอ่ะลาบูบูเหรออันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อมันเป็นของตระกูล babythree สามร้อยสามร้อยสามสิบ
เบบี้ทีแบบเต็มตัว
ใช่อุ้ยน่ารักโอเคเดี๋ยวเรากลับไปแกะกันที่บ้านดีไหมโอเคไหม ฮะหรือจะแกะเลยไหม
ไปแกะที่บ้านที่
อ่างั้นเดี๋ยวเรางั้นเดี๋ยวเราไปแกะที่บ้านอ่ะไปขอบคุณค่ะป๊าป๊าสวย
กินน้ำสักคำก่อนโอ้โหแล้วแท็กซี่กินได้เปล่าวะนะอ้วนเขย่าขนาดนั้นอ่ะ
ๆทำไม เออว่ะ <laughs> อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะถามว่าน้องที่ผมสั้นคนนี้ใช่น้องที่ผมยาวคนนั้นหรือเปล่าคะ ใช่ไหมยังใช่อยู่ไหม
ใช่
แล้วดูตัดผมสิอย่างแมนเลย นี่เดี๋ยวเรากลับไปเปิดที่บ้านกันนะคะว่าเราจะได้น้องคนไหนใช่ปะ น้องน่ารักมาก อย่าลืมนะถ้าพูดเก่งๆอ่ะหม่าม้าจะให้รางวัลเพิ่ม budget มันจะเพิ่มขึ้นโอเคปะ
ค่ะแต่มันจะมีตัวหนึ่งแบบมันน่าตลกมากเลยในชีวิตจริง
อันไหนลูก
ตัวสีชมพูที่ปากแบะ
ตัวไหน
ๆเนี่ยอีตัวนี้ นี่ตัวนี้
ไหนไหน อ๋อแล้วปตี้อยากได้ตัวไหนคะในนี้
อยากได้ปลากระเบนไม่ก็ตัวนี้
อ๋อสองสองตัวนี้ตัวไหนก็ได้ใช่ไหมคะ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ไหมอ่ะงั้นก็กินไอติมไปก่อน
โอ้
ตอนนี้โบตี้ก็กำลังเดินเข้าป่าดงดิบเพื่อที่จะกลับบ้าน
ไม่ป่าอเมซอนค่ะ
ไปป่าอเมซอนเพื่อที่ เดินเร็วๆเลยค่ะเพื่อที่จะรีบกลับบ้าน ไปเปิดกล่องสุ่ม
เราเริ่มปวดหลังแล้วเราไม่ได้ยาสเปรย์มาด้วย
ตอนนี้นะคะก็ได้ถึงบ้านกันแล้วนะคะแล้วเราก็จะมาแกะน้อง
นี่ไหน
แต่กล่องน้องแกะละลาน
บัดดี้แกะแบบไหน
ก็แกะตามที่เขาแกะมาให้
อ่าเรามาดูเรามาดูรอบกล่องก่อนเลยปะ
อืมก็ใช่แกะ นี่มันอยากได้ส่งตัวนี้ไม่ก็หมึกเนี่ย
นะคะไม่อยากได้ secret หรอ
ฮะ ไม่ <laughs> มันจะตัวอะไรก็ได้แหละ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาแกะกัน พร้อมไหมนั่งลงนั่งลงพร้อมไหมคะ
พร้อม แต่เหมือนมีลางสังหรณ์ว่าจะไม่ได้น้อง ตากิ้งเลยอะ
จริงเหรอบัดดี้อยากได้ตากิ้งเหรอคะ
ใช่ที่ชอบตากิ้ง
อ่ะเรามาแกะกันพร้อม
เคยชอบตากลมแบบเนี้ย
อ้าวขาดเลยอ่ะเริ่มใหม่ไม่เป็นไรเอาใหม่ ก็อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้เหรอคะ
มันไม่มี
อันนี้ไม่ต้องอะไร
อ้าว
เปิดอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะอ้าวอย่างนี้ง่ายกว่าเยอะเลยแค่กาวเล็กนิดเดียวเองมีการ์ดเปล่าอย่าดูการ์ดอย่าดูการ์ด อย่าดูการ์ดนั่งลงก็ได้ลูกนั่งลง
ออกไหมการออกไหม
อ่ะคำคำก่อนเรามาคำคำก่อน คำคำก่อน ไหนบอตี้คำคำมาม่าเห็นการ์ดแล้ว อ่ะเพื่อนๆเห็นการ์ดอ่ะให้เพื่อนๆดูการ์ด
เฮ้ย
บอดี้เดาว่ามันจะเป็นตัวไหนอะคำคำ
มันจะมีตรงนี้ฟันเหรอ
คิดว่าตัวไหนบอดี้
กลิ่น
บอดี้คิดว่าตัวไหน
กลิ่นหอมอ่ะ
อ่ะบอดี้คิดว่าตัวไหน
เฮ้ยกลิ่นหอม
ใช่อ่ะคำคำแล้วบอดี้คิดว่าตัวไหนอย่าเพิ่งฉีก นี่นี่ดูนี่ก่อนเอาของขึ้นมาข้างบนคิดว่าจะได้ตัวไหนคะ
มีคำ
คำแล้วบอดี้คิดว่าตัวไหน
ไม่มีหูด้วยไม่ใช่ตัวสามเหลี่ยม
ตัวไหนเอ่ย
ไม่มีคีบ
อ้าวดิเพื่อนๆกับหมาม่ารู้แล้วว่าตัวไหนอ่ะบอตี้คิดว่าตัวไหน
ปลาหมึกเหรอ
อ่ะชี้ชี้เลย
น่าจะเป็น
เลือกเลยคิดว่าคิดว่า
ไม่มีหูแต่มีข้างล่างน่าจะเป็นตัวนี้
ใช่ นี่เป็นปลาหมึกใช่ไหมคะ
ค่ะน่าจะเป็น
อ่ะนั่งลงพร้อมฉีกนั่งลงพร้อมฉีก
ถ้าเป็นจริงๆเป็นตัวอะไรก็ได้ขอแค่เป็นตากิ้งก็พอ
โอเคอ่ะอายกขึ้นมาฉีกข้างบนค่ะ ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ เอาขึ้นมาข้างบน
นั่นไง
บอตี้พยายามเอาขึ้นมาข้างบน
ถูกมันมันมีอยู่สองตัวตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าด้วย
ตัวไหนคะ เหรอเอาขึ้นมาข้างบนใกล้ๆตัวเอง
ใช่ มันคือมันคือน้องนายู
เหรอ อ่ะนั่งดูค่ะนั่งนั่งกันนะ หนึ่งสอง ตาอะไรตาอะไร
ตากิ้งสามร้อยหกสิบองศา
จริงเหรอจริงเหรอไหน ไหนอุ้ย
ตาน้องฝืดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร
ไหน เอามานี้ไหนลองกินดูอุ้ยมีกลิ่นหอมด้วย
กลิ่นสตรอเบอรี่
อุ้ยน่ารักเดี๋ยวตากิ้งสามร้อยหกสิบองศาเลยเหรอ
ค่ะ
ไหนทำยังไงคะ
นี่ของอันที่แล้วมันเป็นแค่ซ้ายขวา
อุ้ย เหรอคะ
นี่อันนี้อันที่แล้วมันจะกิ้งได้แค่ซ้ายขวา
อุ้ยน่ารักแล้วน้องคือตัวอะไรเนี่ยอ้อยน้องปลาหน้ายู่
นี่ลองไป search Google ได้ค่ะ
เป็นน้องปลาหน้ายู่ไหนดูการ์ดอุ้ยน้องน่ารักอ่ะ
อ๋อการน้องเป็นตาร้องไห้แต่เราได้ตากลม
จริงเหรออุ้ยเราน่ารักเขาพี่โทษอยากแลกกันเราไหม
ชอบ ไม่
อยากแลกกันเราไหม ไอ้น่ารัก
กาวติดตาน้องอ่ะ
เหรอ เดี๋ยวค่อยเอาออกก็ได้ค่ะ ไหนเอาน้องมาโชว์สิ
น้องชมพูมาก
น่ารัก
ตาเหล่ค่ะหนูเป็นคนตาเหล่
น่ารักอะ
เฮ้ยแต่สีผมน้องเข้ากันด้วยอ่ะ
น้องน่ารักหนู
งานใดงานอู้รอบนี้มีให้เกี่ยว
ใช่ น่ารัก โอเค เรามาปิดคลิปก่อนดีกว่าคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โบตี้ด้วยนะวันนี้โบตี้ไปละบ๊ายบายค่ะ